สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลังซีเฮดครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับเกม WarRobots ครับผม โอ้เย่ WarRobot ครับผมเกมที่มีกิจกรรมตอนนี้แบบเยอะแยะมากมายต่อเนื่องนะ วันนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมตัวนี้ครับผมก็คือ ระบบ อันนี้ครับ Battle Season นะเขาเขียนไว้ Battle Season นะแบบ A B เนี่ยมันไม่มีปัญหาสำหรับเพื่อนๆนะแต่แบบ E ครับผมเราจะมาพูดรายละเอียดกัน ว่ามันเป็นยังไงครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับผมหลังจากที่ สองคลิปที่ผ่านมานั้นก็คือ มีการสรุปผมได้สรุปกิจกรรมทั้งหมดในกิจกรรม 7.1 เนาะแล้วก็พูดถึงระบบปฏิบัติการใหม่นะครับผมรูปแบบการทำแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะของรางวัลนะก็คือชื่อคลิปก็มีเพื่อนๆแซวเข้ามาว่าโอ้โหพี่ชื่อคลิปยาวมากอะไรบ้างแล้วก็วิธีการทำ ของ Battle Pass ตัวนี้ฮะที่เพื่อนๆบอกเข้ามาครับ ว่าต้องทำตรงนั้นตรงนี้มันถึงจะได้รางวัลคือต้องบอกกันตามตรงนะครับผมคลิปที่ผมทำนั่นน่ะมันคลิปทำล่วงหน้านะตอนที่มันอัปเดตใหม่ๆจริงๆผมมองดูแล้วเนี่ยผมก็เห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งผลซึ่งกันต่อเนื่องกันแต่ว่าผมมันไม่มีข้อมูลนะตอนนั้นนะก็เลย ไม่กล้าที่จะพูดแล้วก็ไม่กล้าที่ทำอะไรแต่ หลังจากที่ลงคลิปไปเนี่ยเพื่อนๆก็มีความปรารถนาดีและหวังดีครับผมบอกข้อมูลเข้ามานะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยก็เป็นไปตามที่คาดไว้ครับผมก็คือ กดผิดเลยก็คือ คะแนนตรงนี้ฮะ ที่ในคลิปผมบอกไปว่าของฟรีเนี่ยอาจจะต้องเติมอย่างเดียวหรือ อะไรก็แล้วแต่นะณตอนนี้นะครับผมก็บอกกันได้เลยว่าของฟรีตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับนะคือฟรีมันก็คือฟรีนั่นแหละ แต่ตอนนั้นผมก็ยังงงๆอยู่ ก็คือไปทำกิจกรรมตรงที่ผมบอกครับผมก็คือกิจกรรมที่ต่อจากการเก็บเหรียญครับจะได้รับฟรีพวกนี้ฮะเป็นขั้นขั้นขั้นนะ นี่ฮะ ฟรีตรงนี้ก็รับมาแล้วนะตอนนี้ของผมนั้นถึงขั้นที่4ครับผมคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกว่ารายละเอียดในการทำ1 ถึง 3 นั้นมีอะไรบ้างเนาะเพื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบครับผม เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะ ขอย้ำเลยนะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบ แต่คนที่ทราบแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมทราบแล้วก็ดูเพลินๆไปก็ได้ อะไรประมาณนี้ฮะ ผมเนี่ยกำลังรอภารกิจต่อไปครับผมเพราะว่าตอนนี้ทำไปหมดแล้วนะ นี่ฮะอันนี้อยากได้มากเลยนะ ธุรกิจ อันดับที่5นะชุด4นะ นี่ครับอยากได้มากๆเลยนะ โอเคเราไปดูรายละเอียดกันครับผมสำหรับ Battle Pass แบบ E ขั้นที่1ตอนนี้นะครับผมไม่มีภาพให้ดูนะเพื่อนเพราะว่าผมทำหมดแล้วนะแต่จะมาสรุปกันเลยนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างชัดขั้น1เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายมากๆนะก็เล่นไปครับ ครบ15ครั้งนะทีแรกอะผมก็คิดว่า ไม่รู้มันบั๊กหรือมันอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมมั่นใจนะครับผมว่าเล่นแค่15ครั้งเนี่ยมันก็ผ่านแล้ว เพราะบางทีผมแพ้เนี่ยมันก็ขึ้นให้นะ ไม่รู้ของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าทีแรกคิดว่าต้องชนะอย่างเดียวนะ โอเค รูปไม่มีแล้วไม่ต้องไปดูมันนะก็คือผมทำหมดแล้วครับก็คือ ขั้นที่1เล่นให้ครบ15ครั้งครับผม เน้นชนะไว้หน่อยก็ดีนะเพื่อความผิดพลาดเพราะผมเล่นแป๊บเดียวคือมันพลาดเลยอะ15ครั้งนะ ต่อไปขั้นที่2ครับผมขั้นที่2เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็นการยึดจุดสัญญาณเนาะก็คือพูดง่ายๆให้ยึดจุดสัญญาณ50ครั้ง ก็บอกได้เลยว่าชิวๆฮะผมจัดหุ่นชุดนี้ลงไปเลยครับผม สำหรับตัวผมนะก็คือมีโลกิฮะหุ่นยอดนิยมครับ ยึดจุดนี่มันต้องโลกิฮะ นี่ครับ ตามไปด้วยนี่ครับแฟนทอม นี่เลย จอมถึกสายลุยวิ่งกระฉูดครับ ตัวที่3ฮะฟอลคอน แค่เลเวล9ครับอย่างที่บอกหุ่นผมทุกตัวเลเวล9หมดนะ ปืนก็แล้วแต่ครับผม8บ้าง9บ้าง10บ้างแล้วแต่โอกาส ไม่เกินนี้ครับผมน้อยที่จะเป็นมาร์คครับ แล้วก็ตามด้วยลาวาน่าครับผมนี่ฮะวิ่งชนเขาเรียกว่า ถึกเข้าไปเลยฮะใช้ความถึกเข้าไปยึดจุดแบบหน้าด้านๆครับผม ก็คือ มีตัวอยู่ก็เข้าไปเลยฮะอาศัยความถึกทนระเบียดเอาจุดครับรอเพื่อนมาช่วย นี่ฮะ ก็ทำให้ผมเนี่ย อีกตัวหนึ่งครับออจุนเอาไว้ทำ damage นะเผื่อผิดพลาดเกมนั้นทำท่าจะแพ้ไม่แพ้ต้องทำ damage ครับเพื่อจะทำให้เราไม่ต้องติดลบเยอะ สรุปก็คือขั้นที่2เนี่ยเป็นการยึดจุดสัญญาณให้ครบ50ครับผม trick ในการเล่นของผมนะฮะ อันนี้คือ trick ในการเล่นของผมผมเล่นโหมดนี้ครับผม นี่ครับโหมดยึดครองครับผม ผมเล่นโหมดยึดครองนะเข้าไปยึดจุดสัญญาณครับผมแบบถี่ๆ การนับจุดของโหมดนี้ครับผม ผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นสีขาวเราเข้าไปยึดเขานับ1ฮะแต่ถ้าเกิดคู่ต่อสู้ยึดแล้วเป็นสีแดงเราไปยึดสีแดงเป็นสีขาวก็นับ1แล้วจากสีขาวเป็นสีน้ำเงินนับอีก1เพราะฉะนั้นเกมหนึ่งเนี่ยถ้าคุณขยันยึดจุดสัญญาณเนี่ย ให้ได้ 4-5 จุดเนี่ยก็ ชิวๆครับผมผมเล่นไปประมาณแค่10เกมมั้งไม่ถึงดีฮะบางทีผมยึดได้ 8-9 เลยนะ ก็จบไปด้วยความรวดเร็วอีกเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับขั้นที่2ก็ยึดจุดโหมดนี้ฮะ ต่อไปครับผม ขั้นที่3ครับผม แน่นอน ขั้นที่3เนี่ยหลังจากยึดจุดสัญญาณ50จุดแล้วก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่กับการยึดจุดสัญญาณอีกครับผมขั้นที่3เขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องฆ่าใครเนาะแค่ไปทำการยึดจุดสัญญาณให้ได้อันดับ1อันนี้ผมไม่ได้อ่านนะก็คือผมสรุปคร่าวๆเลยก็คือเข้าไปยึดจุดสัญญาณให้ได้อันดับ1หมายความว่า เราเข้าไปยึดจุดสัญญาณครับผม แต่จะนับคะแนนเฉพาะเกมที่เราได้ที่1เท่านั้นที่1ไม่ใช่หมายความว่าคุณต้องเป็นที่1ในทีมหมายถึงว่าที่1อันดับที่1อะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ ก็คือ ต้องเข้าไปมีคะแนนครับผมมันมีคะแนนทุกตัวฮะคะแนนในการทำกิจกรรมไม่ว่าคะแนนในการยึดจุดคะแนนในทำ damage คะแนนในการ kill คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคะแนน เพราะฉะนั้น อันที่3เนี่ย คือคุณต้องได้ที่1ในการยึดจุดหมายถึงคุณต้องยึดจุดให้ได้มากที่สุดในทีม อย่างเช่นเพื่อนเรา ยึดได้3คุณต้องยึดได้4เพื่อนเรายึดได้4คุณต้องยึดได้5มันมีคะแนนบอกให้ตอนจบเกมครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปลองทำให้ดูนะอันนี้ผมทำเสร็จแล้วครับผมคือไหนๆก็เข้ามาแล้วไม่มีอะไรทำครับผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะไปกันเลยครับผม รอสักครู่ครับผมก็เข้าโหมดยึดครองมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูครับว่าคะแนนเขาคิดยังไงตรงไหนนะสำหรับขั้นที่3ครับผม วันนี้รายละเอียดนั้นครบถ้วนแน่นอนนะเพื่อนๆเรียกได้ว่าชิวๆกันเลยทีเดียว บางคนอาจจะยังงงอยู่ก็ สำหรับคนที่ย้ำนะครับผมคลิปสำหรับมือใหม่และสำหรับคนที่อยากทำกิจกรรมและยังไม่ทราบนะ ว่าอะไรเป็นอะไรครับผมใช้ออจุนผมใช้แฟนทอมลงไปก่อนเลยฮะ นี่ครับยึดจุดสัญญาณครับ ไปครับ เราต้องยึดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ฮะ ยึดจุดสีขาวเริ่มต้นแบบนี้ครับนับ1ฮะ นี่ครับยึดอย่างเดียวครับผมชีวิตมีแต่การยึดฮะ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยพอยึดจุดที่1เสร็จเราไปยึดจุดที่2ครับ ไปครับ ยึดให้ได้มากที่สุดนะพูดง่ายๆครับแต่ว่าวิธีการนับก็คือสีขาวนับ1นะฮะ โอ้โหตัวนี้มาครับตัวนี้มันยึดจุดครับเดี๋ยวเราหลบก่อน ปั๊บอ้าวฝั่งนู้นยังไม่ยึดครับเดี๋ยวเราไปฮะ มีเพื่อนไปแล้วครับปึ๊บไปครับ เรามุ่งหน้าไปยึดจุดสัญญาณอย่างเดียวครับเกมนี้ผมจะถือว่าผมจะยอม ไม่ได้สนใจเรื่อง damage เท่าไหร่นะก็คือถ้าจะทำให้ผ่าน เราต้องเลือกครับนี่ฮะ ยึดจุดสีแดงแบบนี้ครับจะนับ2นะครับผมนี่ฮะ นับ2ไปถึงแล้วปลดเป็นสีขาว1ครับผมจากสีขาวเป็นสีน้ำเงินฮะ อ้าวใครมาเปล่า ไม่มีใครมาได้จุดเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรารอนิดนึงนะรอให้ skill เราทำงานครับเดี๋ยวเราจะไปยึดจุดนู้น เพื่อนอย่าดันนี่ครับผมเพื่อนจะดันทำไม นี่ฮะไปครับในระหว่างยึดจุดครับทำ damage ฮะโอ้โหตัวนี้ยิงเราครับ เติมเลือดช่วยนิดนึง ภารกิจของไม่ต้องห่วงครับแฟนทอมของผมนี่ทนนะฮะเราไม่ได้การทำ damage ครับผม ผมไม่ต้องการสู้กับใครแต่ผมต้องการยึดจุดฮะนี่ฮะ ต้องยึดให้เร็วที่สุดครับ ปั๊บ ถามครับยิงฮะจำเป็นต้องยิงครับ อันนี้ต้องยอมครับผมยึดจุดได้ครับปลดมาได้เป็นหนึ่งครับนับหนึ่งฮะ เติมเลือดช่วยฮะผมไม่ยอมครับนี่ครับปลดได้เรียบร้อยฮะไปครับไม่อยู่แล้วฮะ เพิ่มความถึกของตัวเองครับด้วย skill แบบนี้เลย วิ่งครับจูด นี่ครับ สีขาวนับหนึ่งครับสีแดงนับสองนะ ปลดจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินครับก็คือปลดก็ได้หนึ่งยึดก็ได้หนึ่งครับยิงฮะนี่ฮะแล้วก็หลอยทำ damage ครับแตก นี่ฮะ เติมเลือดครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมียึดจุดให้ยึดครับยิงอย่างเดียวฮะคิวครับผมนี่แวะได้คิวด้วยเป็นไงล่ะอย่างเท่ ไม่สนแล้วครับผมมาฮะ3 2 1นี่ฮะเพิ่มความถึกและความเร็วครับผมยึดจุดนะฮะ ยึดอย่างเดียวครับผมชีวิตนี้มีแต่การยึดจุดครับ ยิงครับ last shot ได้อีกต่างหากนี่ฮะ double kill ก็เรียกได้ว่าเติมเลือดช่วยฮะ จุดของค่าทั้งเกมครับเล่นแบบนี้ฮะแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่เป็น trick ครับผม ก็ถือว่าเป็นการแก้ตัวแล้วกันนะที่เพื่อนๆบ่นเข้ามาว่าต้องเป็นแบบนั้นเอาโลกิไปเล่นเฉยๆครับผม นี่ฮะพร้อมกับโดรนที่ยิงได้ครับผมโอ้โห ชิวๆครับแบบงานนี้ถ้าผมไม่ยึดได้ที่หนึ่งแล้วใครจะได้ที่หนึ่งแล้วครับผม เข้าไปยึดทั่วแมปขนาดนี้ฮะไปฮะ เล็งเลยครับผม นั่งรอครับ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆที่เขาเล่นกันน่ะเขาไม่กล้าไปดื้อด้านยึดอย่างนี้นะครับผมเขากลัวตายผมไม่กลัวฮะ ผมต้องการจุดสัญญาณเท่านั้นฮะ นี่ครับ ไปครับ ไม่ต้องทำอะไรฮะนู่นครับฝั่งนู้นครับเป้าหมายของเราฮะ หาทางโล่งๆไปครับนี่ศัตรูมายึดจุดได้แล้วเดี๋ยวเราไปครับ เราก็จะแจกไปปลดนะเพื่อนเรามาแล้วนี่เรามาพร้อมเพื่อน ได้เหมือนกันครับช่วยกันยึดครับ ช่วยกันดูแลนี่ฮะโดนยิงครับแรงนะครับ บอกได้เลยว่าโดนปรับใหม่ครับนี่ครับยิงครับแรงฮะ วิ่งตุ่มสี่ตุ่มห้ามีตายครับ นี่ฮะ บอกได้เลยครับ ลาวาน่าตัวนี้ เราว่าหน้าตรงนี้วิ่งสุ่มสี่สุ่มห้านี่นานๆมีตายครับ เอาได้เลยเพื่อนผมเยอะ นี่ฮะ นี่ครับ เพื่อนผมเยอะครับแล้วโดนผมก็ยิงสักทีดิโหลดนานครับ เร็วเร็วแม่ว่าจะล้าสักหน่อยนี่ครับบทได้หนึ่งฮะ ชิวๆครับผม สบายสบาย ตรงนี้น่าจะนับ2เลยนะครับผมเพราะว่าปลดจากสีแดงเป็นสีขาวและจากสีขาวเป็นสีน้ำเงิน นี่ฮะไปต่อไม่รอช้าครับผมยึดจุดอย่างเดียวครับ ไอ้ตัวนี้ก็ยึดจุดเหมือนเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ครับเขาไปไหนแล้วก็ไปนั่นฮะเราจะวิ่งตามเขาไปครับ เพราะเดี๋ยวเขาได้คะแนนมากกว่าเรา อะไรประมาณนี้นี่ครับ ชิวๆนี่ครับ มาแล้วแม่จะล้าช็อตซะหน่อยไม่ได้ครับวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวฮะ มีข้อความมารบกวนเลื่อนหนีทันทีครับผมไม่รู้เขียนอะไรมาฮะ ลืมเปิดโหมดห้ามรบกวนครับผมยึดจุดครับ ก็เรียกได้ว่ายึดกันแบบชิวๆฮะ ดูสิครับหลีกเลี่ยงไททันนะฮะเพื่อนๆไททันนี่มันระเบิดพื้นได้อย่าเข้าใกล้ครับ โลกิของผมนี่บอกได้เลยเลเวล7หรือ8เนี่ยคือยังไม่เต็มนะครับผมอ้าวเพื่อนเรายึดไปซะแล้วนำแล้วหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ได้ฮะเพื่อนรอเดี๋ยว นี่ฮะสงสัยมาถามเรื่องภารกิจอย่างที่บอกครับผมเห็นแวบๆว่าภารกิจ หลบครับ นี่ฮะเขามายึดจุดครับเราปล่อยเขายึดนะ ปล่อยแล้วนี่ฮะ พอยึดจุดปุ๊บเราแก้ครับ เรามาแก้จุดครับอุ้ยขอใช้ลำโพงนะยิงบี้เราครับผมต้องพยายามนิดนึงนะ ไม่รู้ส่งอะไรนักหนาครับผมกลัวผมไม่ทราบหรือเปล่าว่าคำอะไรเกิดอะไรขึ้นเรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม จบเกมเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูคะแนนครับผมว่าผมคิดคะแนนยังไงนะ สักครู่นะครับผม ชิวๆแม่เสียดายครับนี่ฮะ เดี๋ยวไปกดนี่ฮะเดี๋ยวปิดคลิปแล้วค่อยดูวิดีโอตรงนี้นะเพื่อเอา นี่ครับผมยึดจุดสัญญาณได้6นะครับผมโอ้โหดูฮะ ถ้า6เนี่ยนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูคะแนนนะว่าเขาก็เอาคะแนนมาจากไหน นี่ครับตรงนี้ฮะเพื่อนๆจะเห็นตรงระบบปฏิบัติการตรงนี้ฮะจะมีเครื่องหมายตัว I อยู่นี่ครับ ถ้าคุณได้ที่1เนี่ยบรรลุ2อันดับ ก็คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณได้ที่1หมายถึงว่าคุณยึดจุดได้มากสุดเนี่ยมันจะขึ้นที่220 220แต่เผอิญเกมนี้ครับผมมันเท่ากัน2คนครับผม มันก็เลยไม่มีอันดับ1มันเลยให้เราเป็นอันดับ2ทั้งคู่ครับ แบบนี้ผมเคยเจอมาแล้วผมเลยอธิบายถูกนะ นี่ครับเขาจะมีคะแนนให้ดูตรงนี้นะ ถ้าคุณได้ที่1คุณจะได้220คำนวณได้เลยนะถ้าคุณได้ที่2หมายถึงว่าคุณเป็นที่1คู่อ่ะเป็นที่1คู่อ่ะคุณก็จะได้131นี่ครับ อธิบายอีกทีนะฮะ ในทีม คุณยึดจุดสัญญาณได้6ตอนแรกผมคิดว่าผมน่าจะได้ที่1แล้วล่ะ แต่ฉันเนี่ยได้มันมีเพื่อนอีกคนครับยึดได้6เหมือนกันเท่ากับว่าได้ที่1ทั้งคู่แต่ในเกมมันไม่มีที่1ทั้งคู่เขาเลยให้เป็นที่2ครับผมที่2ทั้งคู่ก็คือได้คะแนนตามนั้นครับผมอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้คะแนนดูตรงไหนย้ำดูอีกทีครับนี่ฮะให้กดดูตรงนี้ครับคะแนน คุณเห็นนี่ไหมครับแต้มเกียรติยศครับผมด้านบนขวามือตรงตัวไอตรงนี้ฮะมีลูกศรให้ดูนี่ฮะ ภาพนี่ครับเขาจะขึ้นคะแนนมาให้ ยึดจุดสัญญาณอันดับ1นะซึ่งแบบ นี่ฮะคะแนนทุกอย่างมันมีบอกครับ นี่ครับยึดจุดสัญญาณอันดับ1อันนี้ซ่อมแซมอันดับ1นี่ยึดจุดสัญญาณอันดับ1สร้างความเสียหายก็คือทุกอย่างมีบอกหมด เผอิญว่าเรา มีแต้มเท่ากันเนาะมันเลยไม่มีที่1มันเลยกลายเป็นที่2ครับได้131แต่ถ้าเกิดคุณได้ที่1คุณจะได้เกมละ220โอเคก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนนะครับผม สำหรับการทำภารกิจเพื่อให้รู้เรื่องไปรับไต้ฝุ่นฟรีกันครับผมโอเค bye bye สวัสดีครับ